มาครับคลิปนี้นะครับก็ มาถอดซ่อมนะครับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ DC 60 นะครับเป็นเคสของ มีน้ำมันพ่นออกท่อหายใจนะครับ เคสนี้ก็ ลูกค้ามีงบจำกัดนะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะครับจุดแรกนะครับที่ผมจะตรวจสอบนะครับผมจะตรวจสอบตัว เสื้อนะครับ เสื้อเกียร์นะครับว่าตัวเนี่ย แผ่นเบรกนะครับหรือลูกปืนเบลลิงไซส์ที่ผมจะถอดเนี่ยมันแตกนะครับ แล้วมันทำให้เสื้อเป็นรอยหรือเปล่านะครับจุดแรกนะครับทั้งสองข้างนะครับผมเช็คสองข้างนะครับแล้วก็จุดที่2ก็คือตัว ปั๊ม HAT นะครับหรือปั๊ม ไฮดรอลิกนะครับ ตัวเดินนะครับว่ามัน ตรงซีลข้างล่างเนี่ยมันรั่วหรือเปล่านะครับเนาะแต่จุดแรกนะครับผมจะถอดตรงนี้ดูก่อน นะครับตอนแรกผมจะถอดน็อตไอหนึ่งตัวออกนะที่มันยึดสายนะครับมันเกะกะ นะครับแล้วก็จะถอดน็อต4ตัวนะครับเป็น เบอร์12นะครับ เนาะ4ตัวออกครับ ดูไปตามๆพร้อมๆกันนะครับเนาะคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ มาวิเคราะห์แล้วก็มา พูดนะครับประสบการณ์ในการทำงานให้ฟังด้วยเนาะนะครับว่า สาเหตุไอตัวน้ำมันมันพ่นออกท่อหายใจเนี่ยมันมีอะไรได้บ้างนะครับ จุดแรกนะครับก็คือ มันมาตรงจุดนี้นะครับจุดที่ผมกำลังจะถอดนี่แหละ นะครับส่วนใหญ่ก็คือ เสื้อนะครับมันเป็นรอยแล้วทำให้ลูกสูบข้างในเนี่ยนะครับลูกสูบมันจะวิ่งนะครับ มันทำให้ลูกสูบข้างในเนี่ยวิ่งนะครับแล้วก็ น้ำมันนะครับเหมือนกับว่ามันดัน ไม่สะดวกนะครับตรงนี้มันก็ทำให้ลักษณะก็คือมันติดขัดนะครับหรือลูกสูบมันเป็นรอยนะครับมันทำให้น้ำมันนะครับรั่วนะครับรั่วเข้าไปในห้องเกียร์ได้นะครับแล้วมันก็จะพ่นออกมาท่อหายใจ นะครับแล้วก็ เป็นกับตัวโอลิงข้างใน นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ในจุดนี้นะครับเนาะแล้วก็จะเป็นตรง ปั๊ม HT เนี่ยก็จะได้มีส่วนเดียวนะครับถ้าเป็นปั๊ม HT นะตัวบนครับส่วนใหญ่จะเป็นซีลนะครับจะเป็นซีลตัวล่างนะครับที่สามารถที่จะ รั่วซึมลงมาในห้องเกียร์ได้ นะครับตัวนี้ก็คือเป็นอาการยอดฮิตนะครับของตัว DC 60 เลย นะครับถ้ารถอายุนานๆแล้วนะครับต่อให้เราจะดูแลรักษาดีขนาดไหนถ้าลักษณะชิ้นส่วน นะครับมันสึกหรอหรือมันสึกหรอตามอายุแล้วนะครับคล้ายๆว่ามันอายุมันถึงแล้ว นะครับแล้วเหมือนกับว่าพวกเสื้อพวกอะไรนะครับพวก ชิ้นส่วนข้างในนะครับมันเริ่มสึกหรอนะครับมันจะมีช่องว่างนะครับเล็กๆน้อยๆนะมันทำให้เล็ดลอดได้ นะครับมันก็จะทำให้ ตัวเนี้ยนะครับมีปัญหาเนี่ยครับ น้ำมันดำปื๋อเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ถ้ามันดำขนาดนี้บางทีมันอาจจะมาจากตัว ผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกเนี้ยมันอาจจะกดนะครับแรงมันอาจจะมีปัญหาทำให้ตัว เศษชิ้นส่วนของผ้าเบรกไปผสมกับน้ำมันเนี่ยครับ ผ้าเบรกข้างในเนี้ยก็ต้องเช็คด้วยนะครับนะ ก็ดูตรงนี้นะครับว่ามันเป็นรอยด้วยหรือเปล่านะครับแล้วหลังจากนั้นก็ เราจะถอดเช็คนะครับ bearing size นะครับโดยการถอดกิ๊บนะครับอย่าถอดกิ๊บตัวเล็กนะครับให้ถอดกิ๊บตัวใหญ่นะครับมันจะมีกิ๊บ2ตัวนะ เพราะว่าถ้าจริงๆคือถ้าเราไม่ได้ไปรื้อเกียร์หรืออะไรไอ้กิ๊บตัวเล็กจริงๆอ่ะแทบจะไม่ต้องไปยุ่งมันเลยนะครับ เราจะถอดกิ๊บตัวใหญ่ นะครับข้างใน ดูเส้นน้ำมันเนี่ยครับดำปื้อเลยเคสนี้ นะครับ เนี่ยครับ ก็หลักๆนะครับถ้าบอกว่ามันเป็นรอยได้ยังไงนะครับหนึ่งก็คือมาจากชิ้นส่วนสึกหรอเนาะ สองก็มาจากน้ำมันนะครับที่เราเติมเข้าไปพวกน้ำมันไฮดรอลิกบางทีเราใช้น้ำมันเก่าหรือไม่ค่อยได้เปลี่ยนครับมันมีเศษฝุ่นเศษอะไรไปวิ่งวิ่งแล้วมันทำให้ตัว ลูกสูบไปดันทำให้เสื้อเป็นรอยเนี่ยครับก็เป็นส่วนนะครับหลักๆมีสองส่วนนี้ นะครับ แต่หลายคนก็มีคำถามว่ารถผมดูดีเปลี่ยนน้ำมันประจำประจำทำไมมันยังเป็นอยู่นะครับคือณจุดจุดหนึ่งนะครับถ้าชิ้นส่วนคือมันถึงอายุของมันนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกันนะเนาะครับแต่ว่าถ้าเราดูแลดีเนี่ยก็คือมัน ก็จะเป็นช้ากว่าคันที่ดูแลไม่ดีนะครับเนาะมันจะ เสียหายช้ากว่านะครับอายุการใช้งานมันจะนานกว่านะครับถ้าเราดูแลรถเราดีๆนะ ครับก็จะมี กิ๊บล็อกของ2ตัวนะครับมีดูดีครับข้างในนะเอาตัวข้างใน เพราะเคยมีเคสที่ถอดตัว นอกนะตัวเล็กออกมาแล้วมันดีดสปริงนะครับมันกดเข้ายากนะครับเนาะ เนี่ยครับ bearing size ตัวนี้ก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับมีแผ่นเหล็กใหญ่แล้วก็มี bearing size ข้างใน นะครับ ตัวนี้แนะนำให้เปลี่ยน ถ้าเรามีงบประมาณนะครับนะผมแนะนำให้เราเปลี่ยนปีต่อปีเลยนะครับไปตัว bearing size นะเพราะส่วนใหญ่คือที่ผมเจอนะครับ ก็คือถ้ามันแตกแล้วนะครับตัว bearing size นี่แหละมันจะลงไปขัดกับพวกลูกสูบกับเสื้อเกียร์นะครับทำให้เสื้อเกียร์เป็นรอยเลย นะครับหลายคนชะล่าใจนะครับเนาะ นะครับหรือถ้ามีงบ จำกัดหน่อยก็2ปีครั้งก็ได้เหมือนกันนะครับตรงจุดนี้นะ นี่ครับก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะคลิปนี้ไม่ได้ตัดนะครับจะให้ดูยาวๆก็คือ มันไม่มีอะไรนะครับเนาะมันผมดึงออกมาแล้วก็เดี๋ยวไม่มีอะไรแต่ว่าอยากจะมา แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับเนาะ นี่ น้ำมันพ่นนะครับแยกเป็น2ส่วนนะครับ1เสื้อเกียร์เป็นรอย2นะครับซีลน้ำมันซีลไอตัวปั๊มตัวเดินนะครับรั่วลงมามีแค่2ส่วนเท่านั้นนะครับที่สามารถทำให้น้ำมันมาอยู่ในห้องเกียร์แล้วพ่นออกทางท่อหายใจได้ นะครับแค่2ส่วนเท่านั้นนะครับ รอลุ้นกันนะครับแต่จริงๆคือดูแล้วตัวนี้นะครับมันดูตาเปล่าก็ไม่น่าจะเป็นรอยนะ ฝั่งนี้ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แต่สรุปเคสนี้ก็คือ ไม่เป็นรอยนะครับ เสื้อเกียร์ทั้งสองข้างเคสนี้นะไม่เป็นรอย นะครับ ก็ ถอดปั๊ม HT แล้วนะครับ ปรากฏว่าตัวซีลปั๊ม HT นี้รั่วนะครับหนึ่งข้างล่างนะครับเคสนี้ก็จะเปลี่ยนแค่ปั๊ม HT นะครับ ประมาณ 70 บาทนะครับ ปั๊มไอตัวซีลปั๊มเนี่ยมันก็จะมีอยู่2รหัสนะครับ100กว่าบาทกับ70 บาทนะครับไอตัวซีลปั๊มตัวเดินเนี่ยนะครับมันจะมีณตอนนี้นะครับมันมีอยู่2เกรดนะ เนี่ย ไอตัวครีมผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จริงๆถ้าครีมไม่ดีนะครับ ดึงแป๊บเดียวก็ออกแล้วนะครับนี่ ครีมตัวนี้ผมไปเจียปลายมันนะครับเนาะพอบางทีหน้างานมันหลากหลาย นะครับ จริงๆครีมมันออกแบบมาดีแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเวลาไปใช้ปุ๊บมันหยิบจับไม่ได้ก็ไปเจียปลาย เจียปลายก็ปรากฏว่าอาจจะเอามาใช้ตัวนี้จริงใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องค่อยๆจับหน่อยนะครับ นี่ออกแล้วเนี่ยหนึ่งคลิป แล้วก็จะดูดเหล็กออกนะครับ แล้วก็เป็นวิ่งสายนะครับ แม่เหล็กดูดนะครับ บางทีแม่เหล็กดูดตรงๆไม่ได้นะครับ เราดูดปุ๊บเราหมุนปุ๊บให้มันสไลด์ออกนะครับ เพราะบางทีเราดูดตรงๆเหมือนกับว่ามันน้ำมันมันจะดูดไว้ครับ เราแตะปุ๊บเราสไลด์แม่เหล็กนะครับ หรือถ้าไม่มีแม่เหล็กก็ หาลวดนะครับแหลมๆค่อยๆเขี่ยนี่ครับ อันนี้ปลอกนะครับ เมื่อกี้เบลลิ่งสายออกไปกับตัวแผ่นแล้วนะครับ เนี่ยผมก็จะลองเอาลวดนะครับแหลมๆเขี่ยเอานะ ก็สรุปนะครับเคสนี้นะครับ เสื้อเกียร์สองข้างไม่เป็นรอยนะครับเนาะก็คือมาจากตัวซีลปั๊มนะครับข้างล่าง นะครับ แต่ถ่ายให้ดูประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ